วันนี้นะครับเราจะมาสัมภาษณ์เกี่ยวกับเกม
มาเล่น
ROV นะครับที่น้องโอมเล่นว่าน้องโอมชอบตัวไหนครับ แล้วก็เล่นเล่นชอบเล่นโหมดไหนนะครับ แล้วก็เขารู้สึกยังไงครับ ในการเล่นเกมว่ามันช่วยอะไรบ้างครับ เราจะถามเปลี่ยนเกี่ยวกับว่าการเล่นเกมนั้นทำให้เด็กนั้นรู้สึกยังไงครับอ่ะขอถามก่อนเลยครับ ชอบเล่นเกมอะไรครับ
ROV ครับ
เพราะอะไรครับ
เพราะมันสนุก
แล้วก็มันช่วยให้ผ่อนคลายไหมหรือว่าหัวร้อนกว่าเดิม
ไม่ใช่หัวเราะกันเดิมแต่ว่าแบบทำให้มันสนุกสนุกอะแบบเวลาว่างเขาเล่นกันอะ
แล้วชอบเล่นตัวอะไรครับ เอาตัวที่ชอบ
Butterfly Butterfly
ก็ใครอยากดูน้องโอมเล่นนะครับ จะมีคลิปอยู่นะครับ น้องโอมคืนอำมหิตนะครับ เล่นตอนนั้นน้องโอมเล่นตัวอะไรนะบัตเตอร์ไฟใช่ไหม
ครับ
ผมรู้สึกว่าน้องโอมเล่นแบบโหดมากครับ แต่ว่าเล่นกับ AI นะครับ ก็ฝึก
เดี๋ยวผมจะมาเล่นกับคนเก่งให้ดูนะ
เดี๋ยวถ้าใครอยากดู EP 2นะครับ จะเป็นคลิปน้องโอมตอนเล่น ROV นะครับ จะให้น้องโอมอัดให้ทุกคนดูนะครับ แต่วันนี้เราขอมาสัมภาษณ์น้องโอมสั้น ๆ นะครับอ่ะน้องโอมก็พูดเลย ว่าแล้วชอบเล่นโหมดอะไร
ชอบเล่นโหมดเมื่อก่อนผมชอบเล่นโหมดบอทกับบอทใช่ป่ะเพราะว่าผมไม่รู้ว่าแบบมันเก่งไม่เก่งอะแต่ตอนนี้ผมชอบเล่น55
โหมด โหมด bot นี่ก็สามารถฝึกทักษะได้ใช่ไหมว่าเราอยากเล่นตัวไหนก็เอาให้มาฝึกกับ bot ก่อนใช่ป่ะ
ผม เมื่อก่อนผมเล่นแต่บอทผมนึกว่าไอ้นั่นพวกนั้นเป็นคนเก่งอะไรเงี้ยคือผมเล่นตลอดเลยอะ
แล้วตัวที่ชอบอ่ะ
แต่ว่า ตอนนี้ชอบบัตเตอร์ไฟกับแวน
อ๋อแล้ว skill นี่เป็นไง skill
skill บัตเตอร์ไฟ skill แรกมันก็เป็นดาบหมุนตัวใช่ป่ะ skill ที่สองก็จะเป็นโยนดาบแบบแนวตรงอะส่วน
ใช่
skill ที่สามก็จะแบบเท่ๆอะ แบบ พุ่งไปหาตัวเลยอะแล้วก็เอาดาบฟันปุ๊บเลยอะ ผมชอบนะมันแรงมากเลย
แล้ว เอาสถิติดีกว่าที่ฆ่าเยอะที่สุดนี่กี่ตัวครับ ในเกม ROV อ่ะ
เฮ้ยมีสัตว์ที่ผมชอบเล่นด้วยดูไหมว่าท่าเด็กกูตัว
อืม
45ตัวครับ
โอ้ก็คือเป็น
จริง
This is one of the best voice
ครั้งแรก ใช่ไหมที่ฆ่าเยอะสุดใช่ ไหม
แต่ว่าเล่นกับบอท
changer app with many amazing effects.
แล้ว
Hope you enjoy it.
แล้วตายเยอะ สุดอ่ะกี่ตัวที่ตาย
ตายเยอะสุดก็10ตัวได้
แล้วคุณรู้ป่าวว่า ROV เนี่ยเป็นเกมของผู้ใหญ่
ผมรู้นะครับเด็กก็เล่นได้นะ
ตอนนี้น้องโอมอายุกี่ขวบแล้วครับ
8 ขวบครับ
แล้วความฝันนี่อยากเล่นเกมแล้วอยากไปทำอะไรที่แบบไม่ได้แค่เล่นเกมครับแบบอาชีพอะอยากทำเกี่ยวกับเกมไหม
อาชีพที่ผมเป็นแคทเกมครับ
อ๋อก็คือน้องโอมใฝ่ฝันนะครับว่าเขาอยากเป็น stream เกมใช่ไหมใน YouTube นะครับ
ครับ ครับ
ก็ถ้าใครชอบน้องนะครับก็สามารถมาติดตามได้ที่ช่องโอมแอนด์มีน Channel นะครับเรา EP ต่อไปเราจะลงคลิปเกี่ยวกับน้องโอมนะครับวันนี้เรามาสัมภาษณ์เกี่ยวกับเกม ROV ที่น้องโอมชอบเล่นนะครับแล้วเราก็จะถามน้องโอมว่าเออตอนนี้ยังเล่น ROV อยู่ไหมล่าสุดเนี่ย
เพิ่งเล่นไม่กี่วันนะครับ
อ๋อก็ถ้าสมมุติว่าเราโดนฆ่าเนี่ยเรารู้สึกยังไง
รู้สึกแบบ
โดนแบบโดนคิวอ่ะ
หงุดหงิดอะหิวแต่ผม
หิวข้าวอะครับ
ไม่ใช่หิวคนไง
หิวคิวหิวคิว
ใช่แต่
หิวไม่ใช่หิวคนหิวคิว
ตอนนั้นผมไปใช่ปะผมก็ตายอะผมก็ไม่อยากถึงแม้ว่าผมจะหิวคิวอยู่แต่ว่าผมก็ไม่ไปผมจะฟาร์มอย่างเดียว
ก็คือแล้วมีแนวคิดยังไงครับให้เกี่ยวกับคนเล่นเกมในยุคใหม่ครับเป็นแบบเป็นแบบว่าวัยเดียวกับโอมอ่ะให้เขาระงับความโมโหหรือความ ในเกมยังไงให้แบบใจเย็นๆลงอ่ะมีแนวคิดอะไรอยากจะฝากบอกไหมครับ
ซึ่งถ้าคนหัวร้อนเวลาโดนฆ่าหรือแบบโดนเพื่อนรัดใช่ไหม
ใช่
คือเราห้ามไปทำอย่างนั้นอีก ยกเว้นของเราเต็มหรือของเราโหดกับเขานะ ถ้าเรามั่นใจว่าแบบว่าเราสู้เขาได้ก็ ไปสู้เขาเลยนะ แต่อย่าลืมพาพวกไปฆ่าด้วยนะ คือถ้าเหลือหนึ่งตัวแล้วก็ฆ่าไปเลยครับ
หมายถึงพวกในเกมใช่ไหม
ครับ
แล้วทำยังไงครับให้คนแบบว่าไม่มีพฤติกรรมรุนแรงก้าวร้าวอย่างเงี้ย
ซึ่งก็จะเล่นเยอะแล้วกัน
ก็ต้องใจเย็นๆใช่ไหม
ครับ
ก็
ก็อย่าไปหิวคิวเยอะแล้วกันนะ
มีอะไร
เพราะว่าพวกนั้นอาจจะโหดก็ได้
ก็ น้องโอมนะครับเคยดูคลิปนะครับจะ แต่อย่าไปเล่นเยอะนะ ก็ช่วงนี้น้องนี่ไม่ได้เล่นเกมอย่างเดียวนะครับเพราะว่าตอนเช้าก็มีเรียนออนไลน์นะครับถึงตอนเย็นใช่ไหมแล้วก็ตอนเย็นถึงได้ค่อยเล่นนะครับ ก็รู้สึกยังไงเวลาเล่นกับเรียนแตกต่างกันไหม
เล่นกับเรียนแตกต่างนะครับ คือการเล่นมันทำให้สนุกหรือเราหงุดหงิดขึ้นมานิดหน่อยใช่ป่ะหรือหัวร้อนขึ้นมานิดหน่อยอ่ะ ส่วนการเรียนก็ให้เรียนรู้เฉย
โอเคการเรียนกับการเล่นก็ต่างกันเนาะการเรียนก็คือก็จะมีความเครียดนั่นแหละแต่ก็ทำให้เราฉลาดขึ้นใช่ไหม
อ่ะ
ส่วนการเล่นเกมก็คือการผ่อนคลาย ก็แล้วมีเกมที่เกมรองไหมครับเกมรองที่เล่น
ลอง
เกมรองก็คือเช่นเกมที่สองแบบเล่นน่ะนอกจาก ROV แล้วมีก็น้องยังเด็กอยู่ครับเราก็ไม่ได้ให้น้องไปแบบจริงจังอะไรมากนะให้เล่นผ่อนคลายเฉยๆ
จริงจังการเติม
เคยเติมเกมไหมครับ
ผม ไม่รู้
โอเค
ก็ขอให้เล่นกันยาวๆแล้วกันนะ
โอเคอ่ะปิดคลิปเลย
คลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งเพื่อไม่มีการแจ้งเตือนแล้วก็กดไปทั้งหมดนะครับ บ๊ายบาย